ขูดแล้วนะครับก็สิได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ขูดแล้วก็สินึ่งนะครับผม ครับหัวใหญ่ครับ ขูดแล้วก็นึ่งครับผม อ้องนึ่งฮ้อนๆครับไอห้วนๆหัวใหญ่ๆพุๆ หอมๆ ดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับผมช่องพ่อลูกสองบันดอนนะครับ มื้อนี้มากับลูกสาวครับมื้อนี้ มาก้นมันครับผม ก้นมัน มันเทียนครับผม อันนี้ก็ห้อยเพิ่นก้นนะครับ ครับมาติดตามเบิ่งนะครับผมว่า สิ ได้หลายปานใดนะครับพี่น้องมื้อนี้ เข้าโคกครับมื้อนี้เข้าโคก สำบายเลยเนาะนี่เนาะ เห็นไป
ลงเหนือ
เห็นแล้ว
เที่ยวไงมันเออ
เห็นแล้วครับพี่น้อง เสร็จละลักษณะ โอ้นี่บ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ว่าซาน นี่นะครับ
ไล่ตามเที่ยง
ลองกลกันเลยครับผม ว่าที่เป็นยังไงพอลูกสองก็บ่เคยจักเที่ยครับ ขึ้นมาเป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกในชีวิต คันได้เป็นหัวก็ถือว่าดีแล้วนี่
โอ้ยกูสับละหัวใหญ่ใหญ่โคตรแมงเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนะ
ถ้าหากใหม่ สับไปสับเถอะ
หยุดไปก่อน นะครับ แม่บ้านได้แล้วนะครับ แต่ว่าคงพ่อลูกสองครับ
หักแล้ว
อู้ ลิบเมฆ มาเจอของแท้แท้
มันเครือใหญ่มันก็เลิก
อู้ พี่น้อง พุ่น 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 โอ้ ขึ้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันสุดปานใดครับ หักก่อนนะครับ เดี๋ยวก้นเอาอีกก่อนพี่น้อง เออ สุดแล้ว สุดบ่สุดกับตัวก็ได้ตัว <laughs> มันเมื่อยไหม นี่นะครับ เป็นหัวมัน นี่นะครับ เคลียร์ กดแล้วก็ถมพร้อมนะพี่น้อง ปีหน้ายังสิได้มีก้นอีกนะครับผม หยุดฮะ
เลิกนี่
เป็นตาได้บ่แม่
จัก ของแม่คาฮากไม้ เห็นบ่ เห็นฮากไม้บ่
เห็น
<laughs> เลิกคัก
บ่ทันได้ไปจักอันอยู่เดี๋ยวนี้
ถึงแล้วพี่น้องบาดนี้ อู้ จนเมื่อยครับผม อันนี้ท่อนบนครับ นี่ อีกนะครับผม สุดพอดีพี่น้อง ก็ถือว่างามนะครับผม ครับ ไปอีกต่อครับ อีกจักหลุม เมื่อยครับพี่น้อง กินยากครับ ของป่า ครับ คือเก่าครับ ขุดแล้วก็ถมครับ ไว้ถ้าก้นปีหน้าครับ แต่ว่าซั่นมันสิตายนะครับผม
แม่สุดแล้ว
สุดแขน
เป็นท่านได้วะ
บัว อย่า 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 อย่าให้งัดนะ
กว้างเลย
ที่สุดแล้วพี่น้อง
มันเป็นหยังมันเลิกแหม่มึง
หมุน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 
ปัดโลด
เอาละ นั่นมันยุ่มนั่นนะ
อ๋อ ติ่งหน่อยนั่น
ติ่งหน่อยนี่นะครับ โอ้ หัวใหญ่ดีครับพี่น้อง ได้อีกแล้ว
ทอแขน
ดังโป๊ะลวด สุดอยู่ได้เนาะนี่ สุดอยู่ นี่ นี่นะครับ สาระน่ารู้ต่อไป นี่เป็นมันน้ำนะครับ นี่ เคี้ยมันน้ำที่เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ใบกะที่ออกขนๆ จังหน่อยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ลักษณะเคี้ยก็สิเป็นสีลายๆ นี่แหละ ลายๆ จังหน่อยนะครับ อันนี้ครับ ใบใหญ่ครับ นี่นะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่เข้าป่าหลงป่านะครับ ใส่ไม้ใส่หยังก้นก็ได้ครับ มันบ่ได้เอาเสียมไปนะครับผม กินดิบได้ครับผม เดี๋ยวพ่อลูกสองสิก้นแล้วก็กินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นมันน้ำนะครับ น้ำก็สิไหลจังซี่แหละพี่น้อง นะครับ สามารถกินดิบได้นะครับ นี่ครับ น้ำย่อยปกๆ ครับ นี่ครับ เห็นหัวแล้วครับผม บ่เลิกครับพี่น้อง บ่เลิกนะครับ
มันเป็นน้ำมาตาใหญ่มาก โอ้ มันเป็นยากแท้ เอา
อ้าว หัวแตก จับมัน
มันเที่ยวไงกันนะ
หยุดเลย นี่นะครับ มันน้ำ เดี๋ยวพ่อลูกสองที่กินในเบิ้งครับผม ปันขี้ดินออกให้ก่อนนะครับ สามารถกินสดได้นะครับ บ่เบื่อนะครับ แล้วก็กินแทนน้ำได้นะครับ รสชาติก็สิคือ
มันเกี่ยวกับเขา
มันเผานะครับมันเจียวตะเภาครับ หวานจักน้อย น้ำฉ่ำๆครับ บ่เป็นอันตรายครับกินได้แทนน้ำได้ครับแล้วก็บ่ลึกความครับ เอาไม้เอาหยังขุดก็ได้ครับคันหลงป่านะครับสามารถ ใช้ประทังชีวิตได้นะครับผม นี่ครับลักษณะใบ นะครับ นี่ครับเคลียร์ พี่น้อง
เจ้ามีขน
เคลียร์ก็มีขนนะครับมีขนจังหน่อย สำหรับหลงป่านี่ ได้ดีเลยแหละครับผม นี่ครับ แม่นแท้บ่ล่ะ
แม่น
ปากเบี้ยวเลย
แต่พ่อใหญ่จานหัว
แม่บ้านว่าแม่นแท้ครับ
นี่นั่งแจ้แม่นเอา
บ่เบี้ยวแน่นอนครับปาก
มันหนังให้กินเฮ้ย
แต่ว่าขาลอยครับ
มันน่ะบ่แม่นมันน้ำอ๋อแค่แม่นมันหนังโอเด้กันกินโลดมัน ผู้กินก็แค่จะบ่เบิ่งเงิน
เอาให้กินอยู่ไส
แซ่บครับแซ่บอยู่
มันอยู่เฮียนนั่นบ่มื้อนั้น
แล้ว
จั่งใดเกาะ
เอาซิมเบิ่งลูก
แซ่บบ่
แต่เด็กน้อยยังกล้ากินดอกพี่น้อง บ่เบี้ยวดอกครับปาก <laughs> กินได้ครับกินได้ผ่าน
บ่ถึง มันยังอีกอยู่จ้ะ
วางแห้งเลยแม่เนาะ
อยู่ข้างใต้ ตากำลังกลนออกมา อันนี้คือหัวที่มันขาดออก นี่นะจ๊ะตอนนี้กำลังค้นหาอยู่ก็สิมืดจักหน่อยได้อจ้ะ นี่นะจ๊ะ บ่เห็น สงสัยสิสุดแล้วนี่นะจ๊ะก็ใกล้สิเต็มตาแล้ว นี่ อันนี้ตาใหญ่นะจ๊ะ ไปจ้าตอนนี้เฮาก็สิไปเบิ่ง ทางตาเนาะจ้ะ
หัวบักไงเลยทายเอาเลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวทำงานก่อน เบิ่งดูพี่น้องหัวใหญ่คักบ่
นี่นะจ๊ะ เขี้ยกะ ใหญ่อยู่ ให้เบิ่งหัว นี่จ้ะ
เอาใส่ตาแม่ใส่ตาแม่
อันนี้ก็
เอาใส่ตาแม่แม่
เป็น หัวมันนะจ๊ะ บ่รู้ว่าสิได้หลายบ่ จ้ะลุ้นเบิ่งนะจ๊ะตอนนี้เราก็
คิดถึงแล้ว
รอลุ้นไปนะจ๊ะ
สวนคิดถึงแล้ววะเนี่ย
ว่าสิได้บ่ น่าจะใกล้สิถึงแล้วนะจ๊ะมันก็ถึงแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับหัวใหญ่พาแม่โอ้ยหักหักหัก
นี่จ้ะ
หักอีกแล้ว
มันหักเนาะจ้ะนี่ อันนี้คือหัว ลีบของมัน กะ พอได้กินอยู่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะก็สิได้ประมาณนี้ นะจ๊ะอันนี้ เคี่ยกะพอดีอยู่นะจ๊ะ ต่อไปเราก็สิไปหานะจ๊ะ
แม่เที่ยง แม่เที่ยงมันนอน
ก็สิอยู่แถวๆนี้อันนี้ เคี่ยมัน
โอ้เที่ยงมันนอนปะ
อิหยังบ่รู้
หนีหนี
แต่ว่ารู้จักว่ากินได้นะจ๊ะ
หนีหนี
อันนี้ของตาที่ก้นมานะจ๊ะ ก้นได้อีกแล้วก็สิได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปไว้ตะกร้าอีกนะจ๊ะ ก็สิได้เกือบเต็มแล้ว นี่นะ อึ๊บ ใกล้สิได้เมื่อแล้วจ้ะเฮ้แล้วจ้ะแม่กะกำลังขุดอีก ก็สิอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ
นี่ครับ เรียนหับแม่แหละครับ ได้ละ โอ้นี่ครับ
นักขนาด
หนักขนาดว่าสั้น
นักดิน นี่เลย
กินนัวบ่
นี่ครับ
แต่ว่าไปกับเปียก ยับขึ้นไปวางนั่นบ่อยละ ไปจอดไปหัน
ลุบก็ได้นี่นะครับ เกือบเต็มตานะครับพี่น้อง ตากับหน่วยใหญ่อยู่ครับ แต่ หัวกระขาวดีครับ โคกนี่ขาวดีอยู่ครับพี่น้อง แม่บ้านก็กำลังกลนครับผม
เสื้อมันหนก
ครับถ้าพี่น้องนะครับมาคลิปนี้นะครับก็ฝาก นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับผม
เบิ่งหัวมัน
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พ่อลูกสองบันดอนนะครับ
ขาด
เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่หลงเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับผม ว่าพ่อลูกสองสิพาพี่น้องเฮ็ดหยังอีกนะครับผม สิออกไปหากินหรือประดิษฐ์อิหยังกะให้พี่น้องกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ